สวัสดีค่ะ วันนี้ เดอะเยส บิวตี้ อะคาเดมี่ พาพี่ๆช่างที่เรียนคอร์สเสริมสวยคอร์สตัดผมชายส่วนหนึ่งมาตัดผมให้น้องๆชายหญิงโรงเรียนวัดสแกอำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันนะคะสำหรับน้องๆที่กำลังมองหาอาชีพกันอยู่ในขณะนี้ อย่าลืมพิจารณาอาชีพเสริมสวยและตัดผมชายกันนะคะ เป็นอาชีพที่ลงทุนครั้งเดียวเปิดร้านมีรายรับทุกวัน เปิดรับสมัครเรียนทุกวัน สาขาตลาดแกรนอยุธยา สาขาฝั่งในนิคมโรจนะประตูเออยุธยาและสาขาปลวกแดงระยองค่ะ เลือกวันเวลาเรียนได้ ทำงานประจำมาเรียนเพียงวันหยุดได้ ไม่มีพื้นฐานไม่มีประสบการณ์ก็มาเรียนได้ เพราะจะมีการเรียนการสอนในแต่ละทรงไปทีละขั้นตอน ตั้งแต่ขั้นตอนแรกไปจนถึงขั้นตอนสุดท้าย แบ่งชำระค่าเรียนได้ เรียนจบมีร้านรองรับให้ทำงาน ปรึกษาและเรียนเพิ่มเติมได้ฟรีตลอดชีพนะคะ คอร์สการเรียนการสอนตัดผมชาย สอนให้ทุกทรงทุกสไตล์ ทรงมาตรฐานและก็ทรงแฟชั่นวินเทจ คอร์สการเรียนการสอนเสริมสวย สอนให้ตั้งแต่คอร์สการสระผมนวดศีรษะ คอร์สการไดร์ผมหนีบผม คอร์สการตัดซอยทุกทรงทุกสไตล์ คอร์สการยืดผม คอร์สการทำสีผมมาตรฐานสีแฟชั่น คอร์สการดัดผม คอร์สการบำรุงผมนะคะ เรียนจบสามารถเปิดร้านได้เลย ผู้ที่ตั้งใจเรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประกอบอาชีพได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าหากน้องๆสนใจเรียนสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะคะ ทางเพจ Facebook YouTube เว็บไซต์ เดอะเยส บิวตี้ อะคาเดมี่ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด สาม เก้า หก สอง หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ เอ ดี ดี หก เก้า เจ็ด แปด ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศการออกหน่วยของพี่ๆที่เรียนคอร์สเสริมสวยตัดผมชายกันในวันนี้นะคะ เชิญจ้า
ถ้าทำยังไงถึงจะไม่ สามารถตวัดด้วยเบอร์หนึ่งก็ได้
ทรงอะไรคะ ลองทรงสูง
ไป รอบอย่าไปเยอะดิปล่อยปุ๊บไปอย่าไปแค่นี้ ไปแค่นี้ อย่าไปเยอะดิ ตามสามสี่พอ จับหัวโน้มมาที่
ค่ะ น้องเพิ่งมาวันแรกนะคะ พี่ออกกะดึกมาเหรอคะ เย็นนี้ต้องไปทำงาน อ๋อ ลูกค้ารอตัดผมค่ะ